ครับก็สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับ ผมชีวิตที่ไร้ไฟแดง Channel นะครับ พอดีมันมีเหตุการณ์หนึ่งฮะที่ผมค่อนข้างจะ ตกใจมากแล้วก็เซ็งๆอยู่ ก็คือมันมีเมลหนึ่งครับ จาก YouTube นะครับ บอกว่าผมเป็นครีเอเตอร์ตั้งแต่ วันที่ 1 2000 เดี๋ยวนะนี่แหละ นี่เลยครับ เนี่ย 01/2014 นี่แหละครับ คือผมแล้วผมไปสมัครตั้งแต่เมื่อไหร่ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ที่ผมจำได้คือผมทำคลิปไปเมื่อปี 62 ประมาณเดือนตุลา เสร็จแล้วทีเนี้ยเราเข้ามาที่ YouTube Studio นะครับ แล้วก็ มาดูเวลานะครับ ดูตรงเพิ่มเติม แล้วกดไปที่เวลาในการรับชมนะครับ ว่ากี่นาที แล้วเข้าไปที่ ด้านบนเลยที่เขียนว่า 28 วันล่าสุดเนี่ยฮะ แล้วก็เลือกตรงตลอดอายุ เราจะเห็นได้ว่า นี่เราผ่านกฎแล้วนะ เนี่ย ปกติมันต้อง 240,000 แต่ตอนนี้ผมทำเลยมาแล้วนะ ผมไม่รู้ว่าYouTube มันตัดเวลารับชมของผมไปจริงหรือเปล่านะครับ ก็เลยมาดูเลยครับ นี่กดมาเข้าที่อันล่างๆที่ชี้อยู่ แล้วก็ไปดูครับ ปรากฏว่าผมผ่านกฎ 4,000 ชั่วโมงนะครับ ในการรับชม ก็ สรุป YouTube มัน ไม่ได้หักเวลาไปจริงๆนะครับ ตอนเนี้ย ผมทำมา ตอนเดือนตุลาคมนี่คือเดือนกันยายนเนี่ย ผมยังไม่มีข้อมูลนะครับ ข้อมูลปี 62 ไม่มี ก็จะมีก็ ตั้งแต่เดือนตุลา 62 นะครับ เริ่มมีข้อมูลเข้ามาที่ผมเริ่มอัพคลิปนะครับ เนี่ย แล้วก็ มันมีข้อมูลตั้งแต่เนี้ยมาจนถึงทุกวันนี้ครับ วันนี้ก็พฤษภาคมแล้วนะครับ ล่าสุด พฤษภาคมปี 63 ล่าสุด ผมอัพคลิปแล้ว นี่แหละ เป็นล่าสุดพฤษภาคม 2563 นะครับ ล่าสุดเลย ก็คือสรุปนะครับ ทาง YouTube อาจจะไม่ได้หักเวลาในการรับชมของเราจริงๆ เมื่อผ่านไป 1 ปีนะครับ ก็คืออาจจะเก็บสะสมเวลาให้เราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ จนผ่านจริงๆ ซึ่งเราก็มีหน้าที่อย่างที่ยูทูบเบอร์หลายๆท่านเขาบอกไว้ว่าเราก็แค่มีหน้าที่อัพคลิปต่อไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็ต้องทำจริงๆนะครับ แล้วมันถึงจะผ่านกฎ 4,000 ชั่วโมง ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ นาๆยูทูบเบอร์หลายๆท่านที่กำลังจะเริ่มทำนะครับ ไม่ต้องไปท้อครับ ผมก็ทำแบบมึนๆทำมาไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย ก็มาศึกษาและมาหาข้อมูลดูเอานะครับ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ประสบกับตัวผมนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับนาๆยูทูบเบอร์หลายๆท่านที่กำลังประสบปัญหาเช่นเดียวกับผมนะครับ คือเวลาในการรับชมของเรามันหายไป แต่จริงๆเราสามารถเข้าไปดูที่หลังบ้านเราได้นะครับ ตรงตัว S ที่คล้ายๆเป็นตัวเงินนะครับ นั่นแหละครับที่ผมทำไว้ก่อนหน้านั้น แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้นะครับ นานะท่านไหนที่ประสบปัญหาอย่างอื่นก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาข้อมูลแล้วก็มาตอบให้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ